We wish you a Merry Christmas.
ใช่ไหม มันเข้ามาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมยิง เธอจำแมปนั้นได้ไหม เราไม่ได้เล่นแมปนี้นาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่น เกมที่ จะเป็นยังไง เฮ้ย มือไกล เบาๆหน่อย อย่า อย่าน่ากลัว
Go.
ไปหมู่บ้านกันก่อนนะครับ โอเค เราขออนุญาตเปิดคลิป เราเจอหมู่บ้าน
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรไม่รู้
ตีแม่งเลย
เฮ้ย ระวังผีมานะ
โอ้ ทำไม jump scare เหมือนเดิม เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ นึกว่าเสียงออโต้เต้น
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มาอยู่นี่ อะไรอะ
เฮ้ย อะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ย